คณะกรรมาธิการบริหารราชการแผ่นดินวุฒิสภา เตรียมจัดสัมมนาเรื่องทิศทางและรูปแบบการบริหารราชการแผ่นดินในภูมิภาค เพื่อให้ได้รูปแบบการบริหารราชการในภูมิภาคที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็ถูกรูปแบบค่ะ ที่ห้องประชุมหลวงพ่อเพชร ศาลากลางจังหวัดพิจิตร หัวหน้าหน่วยงานและข้าราชการร่วมรับฟังการสัมมนาเรื่องทิศทางและรูปแบบการบริหารราชการแผ่นดินในภูมิภาค ซึ่งคณะกรรมาธิการบริหารราชการแผ่นดินวุฒิสภา จัดขึ้นณโรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่นกรุงเทพมหานคร โดยมีนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี กล่าวบรรยายพิเศษ เพื่อให้ได้รูปแบบการบริหารราชการในภูมิภาคที่ตอบโจทย์ประชาชนและมีประสิทธิภาพค่ะ
จากนั้นนะคะเป็นการบรรยายโดยมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากกระทรวงมหาดไทย แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ โดยมีการเสวนากลุ่มย่อยกับตัวแทนกำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อระดมความคิดนะคะเกี่ยวกับรูปแบบโครงสร้าง บุคลากรหน้าที่แล้วก็อำนาจ กฎหมายที่รองรับกับบริบทของสังคม งบประมาณ แล้วก็ความต้องการของพี่น้องประชาชน ทั้งนี้นะคะเพื่อให้ได้รูปแบบการบริหารราชการในภูมิภาค ที่เหมาะสมกับพี่น้องประชาชน ในปีพุทธศักราช 2566 ถึง 2567 ค่ะ แล้วก็จะจัดทำรายงานข้อเสนอแนะนะคะ ไปยังรัฐบาล เพื่อที่จะนำไปกำหนดเป็นนโยบาย ในการบริหารราชการแผ่นดินทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาค รวมไปถึงส่วนท้องถิ่นด้วยค่ะ